คลิปนี้นะครับเราได้ของมาทั้งหมดสามอย่างนะครับเป็น skin ที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็เป็น skin ที่ผมไม่อยากได้นะครับแล้วก็เป็นไอหมาโง่ผมก็ไม่อยากได้นะครับรวมเป็นสามอย่าง สวัสดีครับผมตอนนี้ก็ผม Nooker นะครับคือวันนี้ผมไม่มีอะไรหรอกผมอยากจะบอกว่าผมนี่แหละคืออันดับหนึ่งในวงการเกมไม่เชื่อดู เป็นไงล่ะเก้าอี้อันดับหนึ่งในวงการเกมถึงจะไม่คล้ายแต่ก็คล้ายอยู่นะครับจากตอนแรกมาตรงๆมึงดูกูนั่งนั่งซะแม่งงอเลยมึงดูเหล็กงอเลยก็ผมหนักแค่สามสิบหนักสามสิบแต่ทำไมเก้าอี้งอครับผมงงเออผมงงอ่ะผมหนักแค่สามสิบแต่เก้าอี้งอผมว่าเก้าอี้อ่ะมีปัญหาผมอ่ะไม่มีปัญหาหรอก ร้านค้าโมโค สามจุดศูนย์ กลับมา คลิปที่แล้วผมก็ทำไปนะครับร้านค้าโมโค หมดไปกี่พันเพชรวะแพงอยู่อ่ะแพงอยู่อ่ะก็ร้านค้าโมโคนะครับเขาจะให้เลือกสองอย่างนะครับพอเราเลือกปุ๊บเนี่ยมันจะเป็นสองอย่างนี้ที่ผมเลือกมาก็จะมีลูกซองกับสัตว์เลี้ยงนะครับคือคลิปที่แล้วอ่ะผมได้ปืนที่ผมอยากได้อ่ะลองอันสุดท้ายอันสุดท้ายแม่งโคตรแพง คลิปนี้ผมตั้งเป้าหมายไว้ว่าขอให้ได้ต่ำกว่าไปแค่สองบาทอีกสามบาทผมยังไม่เติมคือผมอยากจะลองว่าถ้าผมมีเพชรจำกัดแค่พันสี่เหมือนสมัยก่อนอ่ะผมมีเพชรน้อยผมจะได้ของดีอันแรกเก้าเพชรจัดไป เฮ้ยโยไม่หยุดโอ้โห skin ปืนอะไรก็ไม่รู้นะครับออกให้หน่อยนะครับผมสี่สิบเก้านะครับขอแบบไม่จริงจอกก็ปืนนะออกมาเหอะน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 ะโอ้โหแม่งหยุด เฮ้ยร้อยสี่เก้าคนดูแม่งโคตรแพงอ่ะ คือผมมีโอกาสสุ่มอีกแค่สองรอบถ้าผมจะทำลายสถิติตัวเองออกนะขอร้องแมวแมวบัตรสองใบเนี้ยแมวแมวขอร้องแมวแมว แมวนะนะคุยคุยกันดีๆครับแอดมิน โอ้แม่งเอ้ยสามร้อยสี่เก้ากูออกแล้วกูไม่ตุ่มแล้ว เราได้กล่องปืนอะไรมาก็ไม่รู้นะครับคนดูโอ้แต่ซองนี้ผมมีแล้วเราก็ต้องมาลุ้นว่าเราจะได้นี้หรือเปล่าลองดูโอ้โหแม่งไม่ได้ห้าเลยเลยเมื่อกี้แล้วได้อันนี้มาห้าใบขอทีละหนึ่งขอทีละหนึ่ง น่าจะออกนะมันน่าจะออกนะมันเก้าสิบสองแล้วอะเฮ้ย เฮ้ย ออกวะคนดูคิดว่ามันออกไหม เฮ้ย ขอขอถาวรก็ได้ขอถาวรสักปืนขอถาวรสักปืน เฮ้ยไม่ออกเลย ออกไหมออกไหมออกไหมออกออกหน่อยออกหน่อยไปออกหน่อยไป โอ้โหมึงดูสีดิครั้งสุดท้ายแล้วนะครับแอดมินเฮ้ยมึงเชิญทำไมวะแสดงว่ามันต้องได้ของดีถ้ามีคนเชิญ อ๋อได้ของกากๆทั้งนั้นไอ้เวนเราเหลือเพชรประมาณพันสองอะกดอีกรอบหนึ่งขอเลยขอออกเลยนะขอร้องมึงอย่าออกเลยไอ้บัตร เอ็กซ์ สิบเนี่ยกระจอกออกมาให้พี่เถอะน้องลูกซองขอร้อง เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยได้ไงอะ เฮ้ยมันได้ไงอะโอ้ โอ้ งั้นเราไปสุ่มเลยแล้วกันโอ้โหแล้วมันจะเอาอะไรมาออกอ่ะสิบครั้งไปเลย มันจะเอาอะไรมาออกวะ ดูนะครับสีทองโอ้โหสีกากสีทองไม่ออกเฮ้ยผมว่าผมว่าคลิปนี้เรา คือแบบเราโดนเราโดนเยอะอะดูดิโอ้โหไม่ได้เลยเลยอะ โอ้โหโคตรของโคตรพ่อโคตรแม่เกลือ โอเคครับต้องออกแล้วแหละสี่เก้าเก้านะต้องออกแล้วนะอย่าไปถึงอันสุดท้ายเลยนะไป เอาดิกูจะดูดิมึงจะยังไง เฮ้ยโอ้โหแม่เจ้า แม่เจ้าดู มันไม่ออกมันออกให้ผมหลังสุดโอ้โหเพชรผมไม่พอจริงๆว่ะคุณดูโอเคเดี๋ยวผมเติมเพชรก่อนละกันโอ้โหแม่งไม่ออก What the fuck? ตอนนี้ผมก็เติมเพชรเพิ่มแล้วคุณดูแล้วก็รับหินแปลงร่างมาอีกหนึ่งอัน โอ้โหดีใจจริงๆได้หินแปลงร่างคุณดูคิดว่าผมจะได้ลูกซองไหมครับผมกลัวไม่ได้จังเลยอ่ะเพชรผม สองพันสี่ร้อย จะได้ไหมอะคุณดูโอ้โหกดไปเลยโอ้โหดีใจจังเลยครับได้ลูกซองแล้ว ก็คลิปนี้นะครับเกลือสัสๆนะครับคือมันได้ก็จริงครับแต่มันได้อันหลังสุดเลยอ่ะโอ้โหอะไรวะแล้วคือไปสุ่มอย่างอื่นก็ไม่ได้อะไรเลยอ่ะและตอนนี้เพชรก็เหลือ พันสองร้อย เพชรนะครับเรามาดูลัคกี้รอยัลกันดีกว่าเราได้อันนี้มากี่อันเนี่ยสี่อันเฮ้ยมันต้องออกแล้วแหละอันที่หนึ่ง อันที่สองอันที่สาม ออกจากเกมอ่ะนี่ดีกว่าคนดูเรามีหกร้อยเราสุ่มได้สองรอบครับจะลองปะเนี่ยได้สองรอบเลยนะผมว่าผมต้องลองแล้วแหละโอเค เอาทีละหกสิบไปก่อนแล้วกัน ไป เอาเว้ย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  เนี่ยมันมันมันใกล้ครั้งที่ร้อยพอดีอ่ะโอ้โหได้ซองบ้าอะไรมาเนี่ย เอาเว้ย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 ออกให้หน่อยนะออกให้หน่อยนะสุ่มด้วยเงินนะสุ่มด้วยเงินนะเรียบร้อยครั้งที่ร้อยครับจัดไปออกต้องออกขอร้องว่ามันต้องออกสัก skin เอาวะ มาไหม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 ขอของถาวรหน่อยเฮ้ย เฮ้ย โอ้โหแม่งไม่ออก เฮ้ย Free Fire กูว่ามึงมีปัญหากูแล้วแหละขอบัตรฟรีบัตรฟรีบัตรฟรีกูต้องมาหวังกับบัตรฟรีโอ้โห โอ้โหแม่ง Free Fire เฮ้ยกูรู้สึกว่าไอ้ปืนเนี้ยมันออกบ่อยจังเลยนะไอ้ เอ็ม พี สี่สิบสี่ตุ๊ดอะ โอ้โหอะไรวะ โอ้โหพันสองเพชรกูแทนที่จะเอาไปใช้กิจกรรมหน้าแม่งมาหมดกับ เอ็ม พี โง่ๆโอ้กูลืมไป เอ็ม พี ปืนนี้แม่งไม่ค่อยจะถูกกับกูซะด้วยเนี่ยดูแต่แต่มันสวยนะเนี่ยดูดิโคตรโก้โคตรเท่เป็นผู้หญิงด้วย อืมออกเถอะออกเถอะออกเถอะ ออกเถอะออกเถอะออกออกออกให้ผมหน่อยครับ ทีละครั้งก็ออกได้คอยดูทีละโอ้โหแม่งได้แต่ของวันเดียวทีละครั้งก็ออกได้ครับทีละครั้งก็ออกได้จัดไป โอ้โห ยี่ อีกได้อีกกี่ครั้งวะอีกอีกกี่ครั้งวะเนี่ยแม่งจะหมดแล้วเนี่ย โอ้โหแม่งไม่ได้ของถาวรเลยอะเฮ้ยขอของถาวรหน่อยดิเฮ้ย สามครั้งสุดท้ายแล้วเนี่ยโอ้โหมึงดูสีมัน สามครั้งสุดท้ายเฮ้ยสามครั้งสุดท้ายขอของถาวรหน่อยแอดมิน โอ้โหมึงดูสีมันเอาเฮ้ยถาวรไอ้ดีใจนะพี่อะไรของกาก โอ้โหมึงดูสีมันเวน คนดูครับครั้งสุดท้ายแล้วครับคือหมดและหมดของจริงเลยจัดไป เนี่ยออกอีกแล้ว เอ็ม พี สี่สิบ มึงออกอีกแล้ว โอ้คลิปนี้เติมไปตั้งเท่าไหร่อะแต่แบบรู้สึกว่าไม่ค่อยคุ้มเลยอะคุณดูคือแต่อย่างน้อยเราได้ skin ลูกซองมาครับผมได้ damage แล้วก็ได้แม่นยำมาด้วยนะครับนี่ติ๊กเลย โอ้โหโคตรเท่นะครับซองผมก็มีสี่ skin แล้วนะตอนนี้ ไม่รู้ว่าอันไหนมันดีกว่ากันนะครับแต่ผมว่าซองอันนี้น่าจะดีกว่านะแต่เขาบอกว่าซองนี้ก็ดีเหมือนกันนะครับแต่ว่าผมชอบซองนี้แล้วกันเพราะผมยิงไม่แม่นไงผมชอบยิงแม่นไม่ชอบยิงรัวแล้วเราก็ได้ skin กากๆอันนี้มาอีกหนึ่ง skin นะครับก็บวก damage นะครับและเราก็ได้ไอ้เจ้าตัวห่าเหวอะไรวะคุณดูกูได้อะไรมาวะนี่ครับผมได้อันนี้มาอีกหนึ่งอันครับโอ้โหก็โคตรเท่นะครับแต่กูก็ยังไม่มีตัวกูต้องซื้อตัว item จะมาในไม่ช้านี้เอ้าเอ้าไม่มีให้กูซื้ออีกเอาเฮ้ยไอ้บ้า คลิปนี้นะครับเราได้ของมาทั้งหมดสามอย่างนะครับเป็น skin ที่ผมอยากได้นะครับแล้วก็เป็น skin ที่ผมไม่อยากได้นะครับแล้วก็เป็นไอหมาโง่ผมก็ไม่อยากได้นะครับรวมเป็นสามอย่างนะครับ ได้ในเกมอ่ะไม่คุ้มเลยแต่ได้จากเว็บขั้นเทพอ่ะโคตรคุ้มนะครับก็ใครอยากลองสุ่มเว็บขั้นเทพจะทิ้งลิงก์ให้ใต้คลิปนี้นะครับแล้วก็ช่องคอมเมนต์นะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับเจอกันคลิปหน้าก่อนจากกันไปอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม ยาฮู